ที่สถานีรถไฟนะครับ นอกจากจะมี ที่ขายตั๋วแล้วนะครับ เป็นตั๋วอัตโนมัติ สถานีไม่มีคนนะครับ แต่ว่า ถ้าอากาศเย็นมากๆนะครับ เราก็สามารถเข้าไปหลบข้างในได้นะครับ ไม่ได้มีทุกที่นะครับ แต่ว่าคอยดูว่าที่สถานีไหนมีที่ให้ไปเราหลบพักความหนาวเย็นนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ มี สัญลักษณ์ มีรูปคน มีกระเป๋า แล้วก็มีเวลาให้รอนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้นะครับ ก็เปิดเข้าไป ห้ามสูบบุหรี่นะครับ แล้วก็มี กล้องวิดีโอคอยดูเราอยู่นะครับ เข้าไปแล้วก็เปิดไฟนะครับ กดเปิดไฟ เข้ามาเจอเครื่องทำความร้อนนะครับ ก็จะ อุ่นได้ทันทีเมื่อเข้ามานะครับ ไม่ต้องไปทนรอความหนาวข้างนอกนะครับ มีที่พักให้นั่งนะครับ เราจะเดินดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็น ช่องขายตั๋วเก่านะครับ แต่ตอนนี้เป็นระบบ อัตโนมัติหมดแล้วก็ไม่ต้องใช้คนแล้ว มีนิทรรศการต่างๆของเมืองนะครับ มีดอกไม้ ของเมืองแก้วไวน์ต่างๆ แล้วก็มีมุมให้นั่งมุม อ่านหนังสือนะครับ นี่ก็เป็น เครื่องทำความร้อนอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ก็มี ประวัติเกี่ยวกับรถไฟข้างบนหมู่บ้านนี้นะครับ ให้ดูต้องสร้างตั้งแต่ปี 1902 นะครับ แก้เป็นรถไฟสมัยก่อน แล้วก็มีมุม ให้มีหนังสือฟรีนะครับ สามารถหยิบอ่านได้ แล้วก็มีที่นั่งให้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจนะครับ หมายถึงว่า ถ้าอากาศหนาวมากๆ ก็พยายามหาพื้นที่หลบนะครับ ความหนาวก็สามารถเข้ามานั่ง ข้างในได้นะครับ อุ่นแล้วก็รอรถไฟได้นะครับ เป็นเคล็ดลับ อีกหนึ่งอย่างสำหรับเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึงนะครับว่า ป้ายเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ป้ายลักษณะนี้นะครับ อยู่ที่สถานีรถไฟ ซึ่งสถานีรถไฟไม่มีคนเลยนะครับ แต่ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เรา นะครับ หมู่บ้าน ก็จะมี รถยนต์มาจอดที่จะ ขึ้นรถไฟกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชื่อสถานีรถไฟนะครับ นี่นะครับ เลซาวองนะครับ เป็นบ้าน แบบสวิสน่ารักเหมือนกัน